ครับสวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ต่อต้อมรถไถนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็สิพามาเปรียบเทียบรถสองรุ่นนะครับผม ครับ สองรุ่นว่ารุ่นใดเป็นรุ่นใดนะครับผม ให้พี่น้องทายเบิ่งกันนะครับ คันนั้นเป็นเจ็ดห้านะครับผม แต่มีโอกาสมาร่วมงานนะครับร่วมงานนำกันนะครับมื้อนี้ ของผมเป็นแปดแปดอยู่นะครับผม แปดแปดกับเจ็ดห้าเดี๋ยวสิมาเบิ่งครับว่ามัน แล้วสิลองเฮ็ดงานใส่กันเบิ่งครับว่ามันสิแตกต่างกันหลายบ่ครับ ราคาก็ต่างกันหลาย แสนอยู่นะครับผม ก็ หุ่นก็หุ่นเดียวกันเบิดนะครับผม ก็สิมีแค่ องศาใบมีดนะครับ เพราะตัวนี้มันจะบ่อยากบ่อยากบ่อยากเหงยคือ พวกแปดแปดนะครับใบมีดเพิ่น บางทีพี่น้องมันไปคนละทรงนะครับ ตัวนั้นมันสิแหงนไปทางหน้ากว่านะครับตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ก็โกบกว่านะครับ รถเพิ่นจอดอยู่สูงกว่ารถผมนะครับรถผมก็กลายเป็นคันน้อยไปเลยนะครับผม ตัวนี้เป็น เจ็ดห้านะครับแต่ว่าติดสติกเกอร์แปดแปดนะครับผม ก็นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปหาเจ็ดห้ามากันครับ ติดโบคือกันนะครับผม นะ ใส่อิหยังนอน สติกเกอร์เจ็ดห้าอยู่นี่นะครับผม เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์แปด นะครับผม สิอยู่ใต้กล่องเครื่องนี่แหละครับผม ก็สิมีโลโก้ประมาณเบิ่งเพิ่นๆก็ ว่ามันแปดแปดคือกันแหละครับพี่น้อง เพิ่นเพิ่งขึ้นได้ร้อยกว่าชั่วโมงนะครับของผมได้เก้าร้อยนะครับผม ตอนนี้ได้เก้าร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับพาเบิ่งองศาของใบมีดนะครับผม ก็ สิต่างกันอยู่ประมาณนี้ครับ มันเจยบ่แห้งนะครับตัวนี้ มันเฉียงบ่แห้งนะครับ ของผมนี่เฉียงแห้งนะครับตัวนี้ ถ้าสังเกตคักๆก็จังสิจักนะครับผม เบิ่งด้วยตาเปล่าก็บ่ฮู้แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ คมของผมก็เบิดแล้วได้พี่น้อง แต่ว่ารถเพิ่นจอดสูงกว่านะครับ ของผมก็ตัดเสาหลังคาลงนะครับของเพิ่นยังยังยังเดิมอยู่นะครับผม สิประมาณนี้นะครับ อ้ายอ้ายย่างมาพี่เนี่ย ครับผม มาลุยงานนะหาหมื่นนำกันนะครับผม ก็หักค่าแมคโครออกก็เหลืออยู่บ่หลายแล้วครับเหลืออยู่สามหมื่นเจ็ดนะครับ จะ ได้ไปอาศัยเพิ่นคือกันครับเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอ้ายเพิ่นก็เอื้อนไปก็เลยได้เอื้อนเพิ่นมาคืนนะครับ มันก็ต้องมีที่เพิ่นที่โตแล้วครับผม ดูแลกันไปพี่น้อง ยวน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 ครับ เป็นตาสู้รถใหม่เพิ่นได้บ่ครับพี่น้อง อ้ายให้ถามหน่อยครับเป็นหยังเจ็ดห้าคือต้องติดสติกเกอร์แปดแปดคือบ่ติดเก้าแปดไปโลดครับ
สิว่าจังไดล่ะ
<laughs> บ่เป็นหยังอ้ายคือติดอันแปดแปดว่าซั่นเด้ครับ
โอ้ย
เวียดก็มีเด้ครับพี่น้อง
สิแห้งกว่าเก่าบ่จักแหล้ว
โอ้ยจั่งใดก็เสียเงินสั่งบ่แรงคือบ่ติดเก้าแปดไปโลดว่ะ
<laughs> ติดแปดแปดนี่ล่ะติดเก้าแปดย่านคนท่วงนะ
อืม โอ้ <laughs> เพิ่นว่าติดแปดแปดก็พอแล้วครับย้านย้านเขาจวกว่าซั่นครับ
เออ
<laughs> ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้หางขายอยู่บ่อ้ายนี่
ขาย
หางนี่เพิ่นก็ขายนะครับหลายปานใดครับราคา
ตั้งไว้เศร้าหา
ตั้งไว้ซาวห้านะครับ
ต่อรอง
ถูกใจลดได้อีกครับพี่น้องมาต่อรองเอาครับผมเป็นผานของหยังนี่ครับ
ฐานของพีที่
พี่ที่นะครับผม ใบยี่สิบสี่นะครับใบใหม่สองใบใบหน้าใบเก่านะครับผมโค้งยังงามอยู่ครับบ่ได้เชื่อมบ่ได้ดามนะครับผมนะไปที่หาหางถึกๆคัดท้ายครบครับผมนี่ครับไถยังไถดีอยู่นะครับเพิ่นว่าอยากได้หางสี่ครับว่าซั่นเพิ่นว่าสิเอาออกนะครับอ่ะ
ด่วน
ใครอยากได้ก็มาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องอยู่นำกันนี่ครับตอนนี้เพิ่นอยากได้หางสี่นะครับผมเพิ่นว่ามันบ่สมรถว่าซั่นครับรถคันละล้านกว่าครับเอาหางสองหมื่นกว่ามาใส่ครับเพิ่นว่าสิได้เอาหางใหม่ครับเพิ่นอยากได้หางสี่นะครับนี่ครับเพิ่นว่าหนักดีนะครับผมไถดินแข็งนี่สบายเพิ่นว่าเสาหานะครับต่อรองกันได้ครับผมอ่าสนใจก็คอมเมนต์มาได้นะครับพี่น้องหรือโทรมาเบอร์ผมก็ได้นะครับผมร้อยชั่วโมงกับเก้าร้อยนะครับโอ้กลายเป็นรถเก่าไปเลยรถผมแปดแปดตัวนี้มีโลโก้สี่สิบห้าปีนะครับผมรถหนึ่งก็ออกวังได้ไดเนี่ยครับพี่น้องมึงมันเปื้อนใหญ่ก็แปดแปดของแท้ตัวนี้แปดแปดก๊อปนะครับแปดแปดก๊อปใหญ่ก็แปดแปดของจริงครับพี่น้องบางทีอู้สิติดเก้าแปดก็แล้วแม่นผมผมติดเก้าแปดแล้ว
เออราคาเดียวกันเนี่ย
เพื่อ แม่นบ่
ราคาสติ๊กเกอร์นะ
โอ้ถ้าก็ไหนๆก็ซื้อแล้วเด้ติดเก้าแปดเขาก็สิจักนำเราอยู่บ่แต่ของผมก็ยังว่าสิติดอยู่ยังบ่ทันได้ติดอยู่
สร้างมาแล้วบ่
สั่งมาแล้ว
โอ้
มันสิติดก็ย้านมันเก่าครับ ยังบ่ทันได้ติดอยู่พี่น้อง ประมาณนี้นะครับผม มาเปรียบเทียบ ตอนรถจอดนะครับ เดี๋ยวตอนเฮ็ดงานก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับ พี่น้องว่ามันสิแตกต่างกันหลายปานใดครับ ราคาก็ต่างกันจักแสนครับนี่
ตั้งกันจะเสียน
จังว่าติสองสองแสนบ่หรือสามแสน
อืมสองแสนกว่า
สองแสนกว่าว่าซั่นครับเพิ่นว่า เฮ็ดงานก็สิส่ำกันเด้อพี่น้อง แต่ว่าทรงใบมีด อาจจะบ่คือกันปานใดนะครับผม ตัวตัวแปดแปดแท้น่าจะสูงกว่าแหน่จักหน่อยครับ แต่ว่า สันคมมันเบิดซื่อๆนะครับ คมมันเบิดซื่อๆครับ มันก็เลยคือแปดแปดแท้นี่กลายเป็นเป็นน้อยกว่าแปดแปดก๊อปครับผม แปดแปดก๊อปนะครับตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวถ้าชมตอนเฮ็ดงานนะครับ ว่าสิ แปดแปดจริงกับแปดแปดปลอมนี่มันสิส่ำใดครับ มันสิต่างกันหลายบ่ครับ เพื่อเป็นแนวทาง เอฟ ซี นะครับ เพื่อผู้เล็งเล็งไว้รุ่นใดรุ่นหนึ่งนะครับผม เพื่อเพิ่นตัดสินใจซื้อแปดแปดก๊อปนะครับ มาซื้อสติกเกอร์ใส่จักบาทได้สติกเกอร์ครับ
พันหนึ่ง เก้าร้อยเนี่ย
เก้าร้อยหรือพันหนึ่งเนี่ยครับเพิ่นว่าไส หวยบ่เพิ่นสิลบมาเอาแมคโครบ่บัด กึ่งกึ่งก็ไผก่อนนั้นมาให้อีกได้อยู่บ่ เออกึ่งเข้ามาในพี่เด้อ สิบ่ติดบ่แล้วเฮิงกระดับว่าหันลองเบิ่งก่อนดู เออ บ่มีอย่างก็มาซาวขี้หินนำมื้อนี้มาเกาเลย เฮาซื้อได้ได้ไม้ตัวนั้น ไม้ตัว สองพัน น่ะ เฮาโอนเฮาโอนเงินให้เรียบร้อย
ได้การแล้ว
<laughs> บายจ่าย ครับผม อืมบ่ต้องไปเสียเงิน สองสามแสนได้แล้วว่าครับ แค่พันหนึ่งครับได้แปดแปดเลยอ้ายแล้วว่า เทอร์โบก็มีคือกันนะครับนี่
ใจอยากได้สิตายเลยเงินบ่พอ
อ๋อ หุ่นห้อยก็บอดี้เดียวกันนะครับผม แต่ผมก็จักคิดถูกหรือคิดผิดเด้อครับไปซื้อแปดแปด ซื้อแปดแปดก็เพื่อให้เรายังไคยังวะ ประหยัดต้นทุนไปอีก สองสามแสนนะครับผม <coughs> เอ้าเดี๋ยวคลิปหน้าสิ ถ่ายการทำงานให้ชมนะครับจักสิมีมือกล้องถ่ายให้บ่มีล่ะพี่น้องเอ้ยเว้าไปซื่อเดะ แต่ว่าหั้นบ่มีก็สิถ่ายให้เบิ่งอยู่ดอกครับ โอ้ เบิ่งมือแมคโครเพิ่น เอากอไผ่ออกเด้อบาด <coughs> หาคันเร่งพ้อบ่บุ ครับเป็นเบิดสุรเด้นะ
เออเกรดเด้ก็เป็นไว้เพิ่น
โอ้ย จังบักสังมันครับเนี่ย ครับผม จักสิได้เฮ็ดง่ายบ่ได้เฮ็ดง่ายดอกพี่น้อง เมียนตัวอยู่นี่จักยามใดสิแล้ว <laughs> นึกสินอยู่ครับ โอ้ อยู่หน้างานห้าหมื่นบาทคือเก่านะครับผม หาคันเร่งบ่พอบ่นี่ นาโคเพิ่นกำลังสิออกเมื่อแล้วครับ เบรกอยู่เบรกมือนั่นเด้ ครับผม ว่าจะให้เพิ่นกึ่งก็ไฟออกมาจากหิมมันจักหน่อยนะครับ โอ้ เริ่มทำการแล้วครับ โอ้ไปเลยครับเบิ่งฮอดรถไถเบิ่งฮอดแมคโครครับคลิปนี้บาน ให้เพิ่นมันอยู่หิมนะครับมันสิเอาออกมายากนะครับ เพิ่นเอาออกมาให้นำนะครับ มักที่นะครับร้อยยี่นะครับตัวนี้ โอ้ ไอ้หนุ่มบิ๊กเอ็มเฮานี่ครับเป็นฮอดแมคโครเลยพี่น้อง ว่ามันขับเป็นแต่บิ๊กเอ็ม <laughs> มาคือเลยครับ อ่านครับเนี่ย อ่ะครับผมคลิปนี้ บ่มีหยังหลายครับมามาเปรียบเทียบครับครับมาเบิ่งหน้างานใหม่นะครับผม อ่ะเจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ